เราจะปล่อยในอัลบั้ม
เสียงขี้เบา
เฮ้ย
มันเลอะมากเลยเนี่ย
อันนั้นเพลงเด็ดนะ
เลอะมากเลยเปิดแอร์
ยังไม่ปล่อยใจเจ็บก่อนดิ
เดือนแล้ว
ใจเจ็บ
หมา
แต่เก็บน้ำตาและปล่อยมาให้เธอ ผู้ขอบคุณนะครับว้าวสวยมาก
ผมมาตามรีวิวเลยนะ
เหรอ
คน
ใช่รีวิวใครนะที่คนนั้นอ่ะมากินอ่ะ
ดังครับ คนดัง
ตามรีวิวอ่ะ ผมเดินมาจากสมุทรปราการอ่ะเพื่อมากินที่นี่
ผมเดินมาจากพัทยาครับอันนี้เดินมาจากไหนนะ
เดี๋ยวอยากปักซอยเนี่ย
มาจากหลายที่แล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แต่พอดีเป็นชมรมเดียวกันครับมาจากหลายที่ชมรมเดียวกันชมรมอะไรนะ บอยแบนด์บอยแบนด์
บอยบอยต่อยมวย
ต่อยมวยเหรอ
ครับ
จริงๆเป็นบอยแบนด์ด้วยครับจริงๆจุดประสงค์หลักคือทำเพลงนะครับเดี๋ยวจะมีเพลงใจเจ็บปล่อยตามสเต็ปเธอครับ ใจเจ็บแล้วก็เก็บน้ำตา
นั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
ปล่อยมาให้เธอ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
น้ำตาแตกแต่คงจะไม่แปลก
ไม่ ฮะ
ที่ปล่อยให้เธอ
ไม่ไม่ไม่เป็นไม่ก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ
กินน้ำไหม
นะ
น้ำข้างในเลยค่ะ เดี๋ยวคิดตังค์ทีเดียวเลยน้ำอยู่ในตู้เย็นมีอะไร
อ๋อครับ
ครับ แต่ว่าเดี๋ยว
นอนยาวแหละไม่ ยังไม่กำหนดเพราะป๋าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
ผมไม่นึกว่าเป็นหนัก
คุณเอาน้ำเลยครับนี่ รีบสายอะไรนะรีบฉายาเลย
สายเขียว
รอไม่ใช่ฉายานี้ดิ
คือเรามีน้ำนะ
เราก็มี
เอามาก่อนก็ได้
ไอ้ก็มีนั่งก่อนนั่ง
ไม่เป็นไรเรามีทักษะติดตั้งนักผจญภัยเว้ยไม่ต้องนั่งใช่ แต่ว่าเราไม่อยากเป็นนักผจญภัยเราอยากเป็นบอยแบนด์เป็นไอดอลอะ ไอดอลเศร้าวิหนึ่งนะ เดียว เขาอีโวนะครับแบบ บอยแบนด์เลี้ยงดิจิมอนนะครับ นายอยากมีแฟนประมาณกี่คน
ไม่มีดีกว่า
ใช่เหรอ
เป็นไม้ไทสัน
ใช่เหรอ ทำไมนายอยากเป็นไมค์ไทสันวะ
เอาเป็นคนอื่นก็ได้
ไม่ไมค์ไทสันทำอะไรทำไมนายถึงอยากเป็นไมค์ไทสัน
มันเก่งไง
ไม่ใช่นายบอกอีกอย่างไม่ใช่เหรอที่เราคุยกันเราไม่คุยกันไว้ไม่
มันไม่ปี้
ฮะ
มันไม่ปี้
แล้วคุณยังไม่ปีใช่ไหมครับเฮ้ยคุณพูดแล้วนะทั้งโลกดูอยู่นะ
ครับ
กี่ปีครับ
สักปีหนึ่งก่อนลองก่อน
จริงนะจริงนะถ้านางแบบมาขอคุณนะครับให้ไปนอนด้วย
ไม่เอาผมปฏิเสธ
หรอ
ผมเก็บพลังไว้ต่อยหน้าคุณ
หน้าใครครับ
หน้าคุณ
ต่อยหน้าหาพระแสงด้วยนะ พระแสงอาทิตย์คุณต้องไปต่อยกับหาพระแสงดิ แสงอาทิตย์นะ ใช่ไหมครับเปอร์
อะไร
แสงอาทิตย์นี่เป็นนักมวยสากล
เฮ้ยใครวะ
แสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินไงรู้จักปะ
แสงเสาไม่ได้ แสงอาเสา
แสงฮิรัน
แสง
เหนื่อยวะใช่
อันนี้เสื้ออ่านว่าอะไรตัว FFFX Final Fantasy ภาค 10 ใช่ปะ บอกแล้วผมรู้เรื่องทุกอย่าง M and M นี่คืออะไร Moke and Moke and Moke and อะไร M and M Moke and
ครับคุณตอบเองครับผมจะรู้
M and M นี่คืออะไรวะ Moke and Moke and Mouse Moke and Move วะ
นั่งก่อนดิ
เป็นนักผจญภัยไม่นั่งฝึกทักษะติดตั้งนักผจญภัย
อะไร Facebook เหรอ
YouTube เลย ต่อไป YouTube เป็นครองโลกแล้ว เชื่อผมดิ ตอนนี้ YouTube มีทุกอย่าง เหลือแค่หนังโป๊แล้วอะ
แต่ก่อนมี
ใช่เหรอ
โดนลบทิ้ง
ทำไมคุณไม่แบ่งผมอ่ะ
อืม
นั่นนะนั่นนะคนเราอะนะ คุณเพื่อนกันปะเนี่ย ดิฟ เพื่อนกันต้อง
ปิดประตูเลยร้อน
เพื่อนกันต้อง
แบ่งปันกันได้
เพื่อนกันมันต้องแบ่งปันกันได้ ใช่ ใช่ไหมเปอร์
เฮ้ยใจเย็น
ต้องแบ่งปันกันฟันได้ ความสนุกไง ฟันนะ ภาษาอังกฤษ mind the gap kiss mind the gap เนี่ย ชั่วโมงสอนภาษาอังกฤษ เพื่อนกันมันต้องแบ่งกัน แบ่งฟันกันได้ นี่คือแบ่งความสนุกความสุขนะครับ เดี๋ยวไปเท่านี้ก่อนกับชมรมบอยแบนด์เราครับ สมาชิกชมรมคนชอบปี้นะครับ วงบอยแบนด์เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเพลงแรก กับเพลงหนุ่มชาวโลกอยากโยกสาวต่างดาวรีมิกซ์นะครับ เดี๋ยวเขาจะโลกร้องกันด้วยนะครับพี่ใช่ไหม เราจะออกไปโยกต่างดาวเลยนี่พาสาวชาวโลกไปโยกที่ต่างดาว แล้วก็ไปโยกสาวต่างดาวด้วย พาสาวทั้งดาวโลกมาโยกกันใช่ไหมครับ อย่างเมามัน
ใช่ครับ
เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
แบ่งฟันกันได้
ใช่ครับ
แบ่งกันฟันได้
ใช่ครับ
ฟันนี่คือความสนุก
สนุกสนุก
ความสนุกความสุขสันต์นะครับ เล่นผมขอโตไปมันกับบอยแบนด์วงผมก่อน
เพื่อนเพื่อน
ใครวะ
ใครวะ
ดูไอ้ริมดูคนริม
ใครวะ
เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย
ใครวะใครวะ
มาแล้วมาแล้ว
รีบใครวะ
ฝรั่งฝรั่ง
ไหน